สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเคาะประตูดูดวงค่ะกับดิฉันฝนธัญพัฒน์กาญจนธนาวสุนะคะ วันนี้เราจะไปที่ไหน เป็นที่ที่คุณผู้ชมส่งข้อมูลเข้ามาให้เราไปติดตามเพื่อดูดวงและปรับแก้ฮวงจุ้ยให้คุณผู้ชม วันนี้ที่ไหนตอนนี้อาจารย์อะไรอยู่ข้างในแล้ว เราไปพบกับอาจารย์กันเลยค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอือฮึ
ค่ะ อาจารย์พรพรหมศรีสะอาดค่ะ แห่งบ้านโชคชะตาค่ะ อาจารย์จะใช้ศาสตร์ 7 ตัว 9 ฐาน อยากให้อาจารย์เล่าถึงศาสตร์ 7 ตัว 9 ฐานของอาจารย์นะคะ ว่ามีที่มาอย่างไรแล้วก็วิธีการ ดูดวงแล้วก็แนะนำลูกศิษย์อย่างไรบ้าง
ค่ะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ หลักของการดูฮวงจุ้ยนะคะ ทุกครูบาอาจารย์นะคะ เป็นครูบาอาจารย์ที่ มีความรู้มีความสามารถ
เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยก็คงต้องขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของฮวงจุ้ยโดยภาพรวมๆที่อาจารย์เดินเข้ามาว่า
ครับผม
ตรงไหนเป็นอะไรยังไง เมื่อสักครู่ก็แนะนำไปแล้ว1จุดใช่ไหมคะทางด้านหน้าที่เข้ามา
ค่ะ ค่ะอืม
ทีนี้อาจารย์เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการใช้สี
ครับผม
เข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ครับ
เข้ามาช่วยเข้ามาปรับแก้ก็อย่างที่เรียนได้ทราบว่าจะไม่มีการเรื่องโยกย้ายปรับแต่งอะไรเลย
ครับ
เพียงแค่ว่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้วอะเอาให้มาเอากลับมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็อาจจะใช้ในเรื่องของสีสันเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ครับผม
นะคะ คุณสิทธิศักดิ์อาจจะยังอยากจะถามในเรื่องของว่าห้อง
อืมครับ
ยินดีค่ะ
ทำงานของผมตรงนี้ดีแล้วหรือยังผมรวยขนาดนี้แล้วทำยังไงถึงจะมากยิ่งขึ้น
อื ม อ่า
<laughs> ครับอืม
นะคะ
เห็นกำลังนี้ว่าผมจะถามเรื่องห้องทำงานผมดีไหมนะต้องบอกว่าเชิญได้เลยค่ะค่ะ
ดีมาก อ่า ดีค่ะ ค่ะ ก็
ครับ
ไม่ทราบว่าทิศตรงนี้หันไปทาง
หันหน้าไปทางทิศไหนคะห้องโต๊ะทำงานเนี้ยค่ะ
เอ่ออืม
ทิศตะวันตก
เป็นคำถามที่ผมไม่เคยคิดเลยนะครับ
อ่า
เพราะว่าถ้า
นะคะเพราะว่าศาสตร์ของอาจารย์นี่จะบอกเลยว่าคุณหัน
ใช่
ครับ
หน้านั่งไปทางทิศนี้
นี่คือทิศตะวันตกใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าทางนี้ทิศตะวันตกเมื่อสัก
อื
อ่า
ม
ครู่นี้
ใช่
ตรวจทิศดูค่ะ
นะคะอือหือ
อืม ไม่ได้คิดเหมือนกันครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามี
เพียงแต่เรามองฟังก์ชันการใช้สอยเป็นหลัก
ค่ะ
จ้ะ
คือจริงๆสถาปนิกเขาออกแบบก็คือมีประตูสองฝั่ง
ค่ะ
อ่า
ฝั่งนี้ผมออกไปทำงานกับ ทีม
ทีมงานอือฮึ
บัญชีทีม
ค่ะ
ธุรการฝั่งนี้ไปทำงานกับเซลล์
ค่ะ
อืม
อ่าฮะ
ซึ่งบางคนก็บอกว่าไม่ดี
ค่ะ
อืม
ผมก็เลยปิดไปฝั่งหนึ่งใช้อีกฝั่งหนึ่งครับ
ค่ะ นะคะ
ครับ
ไม่เป็นไรคุณผู้ชมคะวันนี้รายการเคาะประตูดูดวงของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะหากใครต้องการที่จะติดต่ออาจารย์พรพรหมนะคะสามารถโทรเข้าไปเลยค่ะ 0813621429 นะคะหรือ 0814324641 ค่ะหรือกดไลค์เข้าไปเลยนะคะที่อาจารย์พรพรหมศรีสะอาดใน Facebook อาจารย์จะตอบคำถามทุกคำถามที่คุณผู้ชมฝากเอาไว้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ